สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเห็ดย่างนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เป็นเห็ดออรินจินะคะ ที่เราจะเอามาย่างนะคะ ก็คือเอามาหั่นให้ได้แบบนี้นะคะ หั่นตามขวางนะคะ แล้วก็เราก็จะมาคลุกกับน้ำมันนะคะ นิดนึงจะเป็นน้ำมันงา น้ำมันอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นเนยก็ได้ค่ะ คลุกกับเนย แล้วก็นำไปย่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ไปย่างไว้นะคะ ย่างไว้ก่อน แล้วเราจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ ส่วนวัตถุดิบของน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะค่ะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะคะ โดยเราจะใช้รากผักชีนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ใบผักชีนะคะ กระเทียม แล้วก็พริกไทยนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูสีเขียวนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ตำให้ละเอียด เดี๋ยวเราไปตำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดละเอียดแล้วยังไงมาดูกันอีกทีนะคะ นี่นะคะ เราก็ตำละเอียดแล้วนะคะ ควรจะตำให้ละเอียดได้เหมือนกับเครื่องปั่นเลยอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะปรุงนะคะ ปรุงรสชาติก็คือจะใส่น้ำปลานะคะ ประมาณของเราก็คือสูตรเดิมอะค่ะ ถ้าเกิดเคยดูกันหลายคลิปแล้วก็น้ำปลา2ช้อนนะคะ 2ช้อนโต๊ะ มะนาว2ช้อนโต๊ะนะคะ รอบนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ประมาณ2ช้อน วายเติมน้ำอุ่นเข้าไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลปี๊บมาละลายอะค่ะ จากนั้นก็คนนะคะ ก็เรียบร้อยอะค่ะ ได้แล้ว ใส่ถ้วยนะคะเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เป็นแบบสีเขียวอะค่ะ โดยที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปั่นก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยนะคะ เห็ดเราย่างไว้ ใครจะแบบแยกน้ำจิ้มก็ได้นะคะ แต่ถ้าแบบอยากทำให้มันดูแบบว่า น่ากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ราดเข้าไปค่ะ ราดเห็ดเข้าไปค่ะ นะคะ ก็จะได้ค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดออรินจิย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อยากให้ลองทำทานกันดูค่ะ อร่อย มันจะเหมือนปลาหมึก เหมือนปลาหมึกจิ้มน้ำจิ้มเลย ยังไงลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ